Driver RSX Neutral จาก PRGR นะจ๊ะ ดูซิว่า ยี่สิบ ลูกจะได้ผลเป็นอย่างไร ไป ไปดูกัน ยี่สิบ ลูกผ่านไปนะฮะ ก็ได้ carry average นะครับ อยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบเจ็ด ฮะ แล้วก็ total กลิ้งไปเนี่ย สองร้อยเจ็ดสิบห้า ฮะ ภาพรวมเนี่ยออกซ้ายประมาณ สิบห้าจุดเก้า ครับผม backspin ครับ เฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองพัน แต่ว่าไอ้ club speed กับ smash factor เนี่ยรู้สึกแปลกๆฮะ รู้สึกว่าบางลูกอะ speed มันก็ไวเกินเนี่ย club speed หนึ่งร้อยสิบห้า เนี่ยเป็นไปบ่ได้ เครื่องน่าจะพลาดนะฮะ เอาดู ball speed แล้วกัน ball speed เนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบหก นะฮะจริงแล้ว club club speed พี่หมอเฉลี่ยเนี่ยตีประมาณแบบร้อยสามร้อยสี่เนี่ยประมาณนี้แหละ เออไม่ มันไม่ทะลุไปขนาดแบบร้อยสิบร้อยสิบห้านะ ถ้าดูจากท่าเมื่อกี้ apex ครับ apex ก็มีแบบสูงบ้างนิดบ้างหน่อยมีอยู่ที่โดนเต็มใบหรือเปล่าอย่างลูกเนี้ยแบบโดนครึ่งใบแน่นอนสูงร้อยสามสิบห้าเนี่ยนะฮะแต่ว่าเอเวอเรสเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบเอ็ดครับ ส่วนการกระจายตัวนะครับ ก็จะกระจัดกระจายซ้ายบ้างขวาบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็เกาะกลุ่มค่อนไปทางซ้ายอยู่ดีฮะดังนั้นเล็งเผื่อขวานิดนึง ก็น่าจะโอเคนะ ถ้าเกิดเทียบกับพวก wedge พวกเหล็กสั้นๆเนี่ยจะเห็นว่าการเกาะกลุ่มนี่ช่างแตกต่างกันเสียนี่กระไร
และเพื่อนๆล่ะครับใช้ driver ของยี่ห้ออะไรอยู่แล้วตีเฉลี่ย ยี่สิบ ลูกเป็นยังไงกันบ้าง แชร์กันได้นะ